สวัสดีครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จะพามาเลาะ กินอาหารอีสานแซ่บๆอยู่แถวๆบ้านครับ อยู่ถนนเส้นไปกันทรลักษ์ครับผม นี่ครับ นี่ครับเมนูโอ้เป็นตาแซ่บขนาดครับนี่ มาเริ่มต้นด้วยเมนูสุดฮิตไก่อบโอ่งครับ เมนูเด็ดประจำร้านครับ ตัวละสองร้อยครึ่งตัวร้อยอันนี้ผัดกะเพรารวม ทะเล แซ่บๆตำแตงครับตำลาวตำแตงแซ่บๆนั่นนะครับตำแตงกับไก่อบโอ่ง อันนี้ตำทะเลครับ ราคาไม่แพงครับนี่หกสิบบาท นี่ครับ ตำข้าวโพดครับ เมนูอยู่ที่หกสิบบาทถึงแปดสิบบาทครับบ่แพง แต่ถ้าเป็นทะเลรวมนะ จานละร้อยนี่ครับมาเบิ่งครับโอ่งที่เขา อบไก่ครับนี่ เขาก็จะเจาะ ก้นโอ่งครับเป็นรูเอาไว้ วางเตาถ่าน เขาจะเอาเตาถ่านตั้งไว้ครับ แล้วก็เอาไก่มาห้อย มาแขวนไว้ตรงลวดแล้วก็ปิดฝา นะครับสุกแล้วครับเนี่ย เหลืองๆหอมๆหอนๆ ควนทวนทวนโอ้ นุ่มๆแซ่บๆครับไก่อบโอ่งครับเมนูเด็ดประจำร้าน โอ้ยพี่น้องเป็นตาแซ่บแท้มัน ตัวละสองร้อยครับ นี่ครับผัก ผักเขาก็ปลูก ไว้ทำอาหารเองนะครับนี่ มะละกอเพิ่นนี่ ปลูกเองกินเองขายเองครับ ไร้สารพิษครับ บักหุ่งกะอย่างดก พะนะ โอ้ยพี่น้อง นะครับชะอมก็มีครับ ร้านก็อยู่ริมถนนเลยครับนี่ นี่ครับบักโม่ครับบักโม่ก็มี บักโม่ ครับแตงโมพันธุ์ตอร์ปิโดครับผม ปลูกสดๆจากไร่ครับไร่ก็อยู่ เขตพื้นที่ ตำบลบักดองตำบลพรานบ้านนะครับก็ห่างจากจุดขายนี่ประมาณ ห้าหกกิโล แวะมาเด้อครับพี่น้องเส้นขุนหาญกันทรลักษ์ครับ